พี่ชายแตงโมดึงสติกระติกฝากประโยคเด็ดหลังคิดฆ่าตัวตาย ยังคงร้องไห้เสียใจทุกคืนสำหรับกระติก อิจศรินทร์ ผู้จัดการส่วนตัวและเพื่อนสนิทของแตงโม นิดา ดาราสาวผู้ล่วงลับหลังพลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาจนเสียชีวิต ซึ่งหลังเกิดเหตุกระติก ซึ่งเป็นหนึ่งในเพื่อนรักของแตงโมและเป็นคนที่อยู่บนเรือในวันนั้น ถูกครอบครัวดาราสาวและสังคมรุมวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ทุกวันนี้แทบไม่กล้าออกไปใช้ชีวิตข้างนอก จนมีข่าวว่าเจ้าตัวนั้นคิดอยากจะจบชีวิตของตัวเองเพื่อหนีเรื่องนี้ไปซะเกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดพี่ดายศพี่ชายของแตงโมหลังทราบข่าวยอมรับว่าตกใจไม่น้อยและได้ฝากคำพูดดึงสติกระติกว่า ถ้าคุณคิดจะฆ่าตัวตายสู้คุณเอาความจริงทั้งหมดมาเปิดเผยดีกว่าไหมครับ มันจะมีประโยชน์กับทุกฝ่ายมากกว่า รวมถึงตัวน้องกระติกเอง ตำรวจ ครอบครัวพี่ ทุกคนนะครับ จะเป็นประโยชน์กับน้องมากกว่า น้องต้องดูหลายๆด้านว่าอะไรเหมาะสม อะไรไม่เหมาะสม เราโตแล้ว เราต้องรู้ ยิ่งเขามีลูกด้วย ผมว่าการฆ่าตัวตายมันไม่สมควร ไม่ควรพูดด้วยซ้ำไปและเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ